อ่าจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอ่อ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะมาพึบเลยนะ ครบสิบสองราศี นะเด่นเด่นก็จะมีเป็นเดอะสตาร์ราศีกุมนะ เออ Temperance ธนูนะมี Hierophant พฤษภนะก็มีกุม พฤษภธนูนะแต่ถ้าไพ่นะ สิบไม้เลยนะสิบไม้เนี่ยเหมือนกับว่าหนักนะหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือยังรู้สึก เยอะอยู่เลยนะ ช่วงนี้อาจจะงานหนักก็ได้นะหรืองานโหลดนะแต่ว่าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือสิบไม้เนี่ยมีความ เอ่อเป็นคนที่รู้จักกันจากการทำงานด้วยก็ได้นะก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาหนักเหนื่อยกันในความสัมพันธ์แล้วก็ work หนักเลยนะ คุณกับเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะแปดไม้มีการเรียกว่าจะ ติดต่ออย่างไวนะภายในแปดวันแปดสัปดาห์ก็ได้นะแล้วแปดมาลบสิบเหลือสองไม้นะเป็นคน ที่เป็นเส้นขนานหรือห่างไปแล้วก็ได้นะหนึ่งไม้นะยังรู้สึกถึงอยู่และยังมี passion อยากจะเริ่มต้นใหม่นะแต่สองดาบมาอีกแล้วนะสองดาบคือเขาตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้นะลังเลปาเป้าเลยนะ เจ็ดถ้วยนะเจ็ดถ้วยคือ เอ่อในลักษณะของคิดมากคิดเยอะมีตัวเลือกเยอะ choice เยอะในตอนนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะคิดเยอะอยู่นะคิดมากเรื่องคุณแต่ว่ายังรู้สึกว่ามีความผูกพันสนิทกันอยู่นะสิบเหรียญนะเป็นครอบครัวการรู้จักกันมานานนะ ก็ค่อนข้างสนิทผูกพันนะก็คิดเยอะคิดมากอยู่นะว่าจะไปต่อเนี่ยหนักอยู่นะแต่ว่าก็ผูกพันกันอยู่นะก็อาจจะมีภาระอะไรหรือเปล่านะเจ็ดอย่างถ้าไม่ใช่คิดมากคิดเยอะช้อยเยอะก็คือมี หน้าที่ภาระที่เราต้องทำเยอะนะทำให้มันหนัก นะในความสัมพันธ์อาจจะเรื่องเอ่อการงานการเรียนดูแลพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามีเจ็ดถ้วยนะคิดมากคิดเยอะแล้วก็สิ่งที่แบกรับมีภาระเยอะด้วยก็ได้นะการที่จะ ดูแลทั้งคนในครอบครัวคนข้างหลังแล้วก็ตัวคุณด้วยก็ได้นะมีความผูกพันสนิทกันอยู่นะหรือว่าคิดที่จะนะ ยังรู้สึกว่าหนักในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าก็ยังผูกพันกันอยู่ยังไม่ตัดนะยังไปด้วยกันอยู่นะแต่อาจจะมี อะไรที่มันเข้ามาแทรกนะถ้าไม่ใช่ ภาระหน้าที่เยอะก็คือมีช้อยตัวเลือกเยอะนะแต่อันนี้ดูว่าน่าจะคิดเยอะหรือภาระเยอะมากกว่านะ ห้าถ้วยนะอืมน่าจะคนเก่านะคนที่เคยเอ่อเสียใจไปแล้วนะสามถ้วยล้มแต่สองถ้วยยังตั้งอยู่นะมีความคิดถึงเสียดายนะก็ถึงได้มีแปดไม้นะที่จะติดต่อมานะแล้วก็ Temperance นะอาจจะประมาณเดือนธันวาก็ได้นะสำหรับคนที่อยาก ดูระยะเวลาแล้วก็ไพ่สื่อขึ้นมาอย่างนี้นะแต่ว่า Temperance ก็เป็นลักษณะของ พลังงานที่ปรับสมดุลแล้วก็ ยอมปรับตัวนะคนละครึ่งทางยืดหยุ่นนะซึ่งเป็นไปได้ที่ว่าเขาก็จะติดต่อกลับมาแล้วเริ่มเย็นขึ้นประนีประนอมได้นะหนึ่งไม้นะก็เขายังหวังกับคุณอยู่นะยังโดดเด่นนะทั้ง The Star ทั้ง Queen Wand นะ Queen Wand ตอนนี้คือเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะ ก็เหมือนคุณก็ไปมุ่งโฟกัสแต่งานนะทั้ง The Star ทั้ง Queen Wand เป็นอะไรที่เอ่อเป็นไพ่ที่ดีนะ Queen Wand นี่คือมีเสน่ห์เป็นอะไรที่ fierce เลยนะคือคนก็ไม่ได้มีคนเดียวนะมีคนเข้าหาพอสมควรนะแต่เขาก็ยังมองว่าเขายังมีความหวังกับคุณไปได้อยู่นะเพราะว่าด้วยความที่คิดว่าน่าจะรู้จักกันดีผูกพันสนิทชิดเชื้อคิดว่าเขาน่าจะยังเป็นไปได้อยู่นะเพราะว่ามี The Star แปลว่าเขามีความหวังกับคุณอยู่นะสองดาบนะอย่างที่บอกว่าปาเป้าว่ายังลังเลตัดสินใจไม่ได้แต่ว่าในนี้นะสิ่งที่เราคิดคือสิบถ้วยนะคือมีทั้งสิบเหรียญสิบถ้วยด้วยนะสิบถ้วยก็คือเป็นลักษณะของเป็นครอบครัวกันมาก่อนมีความสุขนะหรือมีความมีความหวังดีมีความเห็นอกเห็นใจมีความเป็นครอบครัวกันในอดีตหรือว่าเคยช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเขารู้ว่าคุณยังคงมีความหวังดีเขาอยู่เสมอแต่ปาเป้าอยู่นะยังลังเลอยู่นะอยากจะกลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะโดยที่เขาก็คิดว่าคุณเป็นคู่เขาเหมือนกันนะ Hierophant นะหรือมองคุณในแง่ดีนะเป็นคนใจบุญชอบทำบุญอะไรก็ได้นะ Hierophant คือไพ่คู่บุญคู่แต่งงานคู่เอ่อที่เรียกว่าคู่กรรมก็ได้นะแต่ว่าก็เป็นคู่ประเภทหนึ่งนะก็รวมๆเป็นแนวประมาณนี้นะให้รู้ว่าตอนนี้เขากำลังคิดที่ยังจะกลับมาอยู่นะหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์ไปต่อนะถ้าเคยล้มลงไปแล้วจะมีการติดต่อมาแน่นอนนะคะแปดวันแปดสัปดาห์